คนที่เป็นสิวหรือว่าผดผื่นเรื้อรังไม่หายสักทีเนี่ยอาจจะเกิดจากภาวะลำไส้รั่วมีหรือเปล่า
ถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้มีความเสียสมดุลหรือว่าเกิดภาวะที่เราเรียกว่าลำไส้รั่วเนี่ยก็จะถ่ายทอดไปถึงที่ผิวของเราด้วยทำให้เป็นสิวผื่นแพ้
เขาบอกสิวขึ้นรอบปากเนี่ยมันเกิดจากท้องผูกความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้อะจริงไหม
ไปเอามาจากไหน ภูมิคุ้มกันเราค่ะมีทั้งต้านการอักเสบและอักเสบโดยปกติเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างสมดุลแต่ถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยไม่สมดุลเมื่อไหร่มันก็จะทำให้สมดุลเดิมตรงนี้เอ็นเอียงไปทางการอักเสบมากกว่าก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองได้
อาหารอะไรบ้างที่กระตุ้นสิว
โพรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นลดการสูญเสียความชื้นนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น
คนที่เป็นสิวจากการที่กินนมวัวก็สามารถเปลี่ยนมากินนมพืชแทนได้นะ
การโพรไบโอติกเนี่ยช่วยลดการสลายคอลลาเจนยับยั้งการอักเสบแล้วก็กระบวนการแก่ชราของผิวได้กินอะโวคาโดต่อเนื่องกัน 12 สัปดาห์เนี่ยเขาจะพบว่าในลำไส้เนี่ยมีความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่มากขึ้น
GURUCHECK Academy by GURUCHECK รวมคอร์สเรียนสกินแคร์อาหารเสริมอยากเพิ่มความรู้ add ไลน์เลย @GuruCheckAcademy
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GURUCHECK Academy นะคะ รายการที่มาอัปเดตงานวิจัยอาหารเสริมสกินแคร์ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็เจ้าของแบรนด์นะคะ GURUCHECK เรามีคอร์สเรียนอาหารเสริมแล้วนะคะ มีหลายคอร์สเลย เจ้าของแบรนด์หรือว่าผู้สนใจที่อยากจะเรียนเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้ค่ะ แล้วก็ GURUCHECK รับพัฒนาสูตรอาหารเสริมสกินแคร์นะคะ เจ้าของแบรนด์อยากพัฒนาสูตรกับเรา อย่าลืมเข้าไปที่บ้านเขียวนะคะ ตามลิงก์นี้หรือว่าสแกน QR code ได้เลย แล้วก็คลิกตรงนี้กรอกข้อมูลไว้ได้เลยค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนเภสัชกรอาดีเช่นเคยนะคะกุริยาหมองและก็น้องป่านค่ะ ค่ะ จะพูดกันเรื่องโปรไบโอติกที่ไม่ใช่แค่เรื่องลำไส้ ทุกวันนี้มีงานวิจัยเยอะมากแล้วเนาะเกี่ยวกับโปรไบโอติกที่ช่วยเรื่องผิว เป็นหัวข้อยุคใหม่ของการดูแลผิวจากภายในด้วยโปรไบโอติก ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้ช่วยลดอาการท้องผูกแต่กับผิวเนี่ยมันเกี่ยวยังไง
ถ้าสมัยก่อนเราจะรู้จักแต่ skin microbiome ใช่ไหมชุมชนของเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวทำหน้าที่ในการปกป้องผิวจากเชื้อโรคเนาะดูแลแล้วก็รักษาสมดุลของเกราะป้องกันผิวแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขามีการค้นพบมาเยอะละว่าเชื้อที่ลำไส้เนี่ยก็มีผลกับผิวได้เหมือนกันเพราะว่า2ชุมชนเนี้ยเขาคุยกันโดยเขาอาศัยสารเมตาบอไลต์หรือสารที่จุลินทรีย์ย่อยแล้วหลั่งออกมาหรือว่าใช้เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นตัวกลางในการสื่อสารดังนั้นถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้มีความแบบผิดปกติเนอะหรือเสียสมดุลหรือว่าเกิดภาวะที่เราเรียกว่าลำไส้รั่วเนี่ยสารพิษต่างๆเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดการอักเสบซึ่งการอักเสบนี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดไปถึงที่ผิวของเราด้วยก็ทำให้เกิดแบบเป็นสิวผื่นแพ้
หลายๆคนฟังแล้วอาจจะยังงงๆอยู่แต่เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะคะจะเริ่มเข้าใจได้มากขึ้นดังนั้นคนที่เป็นสิวหรือว่าผดผื่นเรื้อรังไม่หายสักทีเนี่ยอาจจะเกิดจากภาวะลำไส้รั่วนี่หรือเปล่า
ใช่เป็นไปได้เพราะว่ามันมีการกระตุ้นการอักเสบแล้วก็มีผลกับเรื่องกระบวนการผลิตน้ำมันซึ่งทั้งการอักเสบแล้วก็การผลิตน้ำมันที่มากเกินเนี่ยเป็นปัจจัยในการเกิดสิวอยู่แล้วในแง่ของภูมิแพ้ก็เช่นเดียวกันนะคะพอมีการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพวกสารก่ออักเสบเนี่ยมันก็จะไปทำลายปราการผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความไวต่อการระคายเคืองต่อการแพ้ได้ง่าย
อืม เขาบอกสิวขึ้นรอบปากเนี่ยมันเกิดจากท้องผูกหรือว่าความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้อะจริงไหม
ไปเอามาจากไหน
เขาบอก จริงไหม
ยังไม่มีรายงานนะคะในเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆทั้งในแง่ของ case report หรือว่าการทำงานวิจัยยังไม่พบความสัมพันธ์นี้
แล้วดูยังไงว่าอาการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสิวหรือว่าผดอย่างเงี้ยมันมาจากความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้
ก็แนะนำว่าดูอาการร่วมนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเกิดจากเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุลเนี่ยมันก็จะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารร่วมด้วย
อืม
ทั้งแบบแน่นท้องปวดมวนท้องท้องเสียหรือว่าท้องผูกเรื้อรังพวกนี้คืออาการของลำไส้แปรปรวนซึ่งมีสาเหตุหลักๆเลยมาจากการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ไปกระตุ้นการอักเสบแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเราเพี้ยนได้เพราะว่าต้องเล่าอย่างนี้คือเชื้อเนี่ยมันจะไปปรับสมดุลภูมิคุ้มกันใหม่ภูมิคุ้มกันเราค่ะมีทั้งต้านการอักเสบและอักเสบโดยปกติเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างสมดุลแต่ถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยไม่สมดุลเมื่อไหร่มันก็จะทำให้สมดุลเดิมตรงนี้เอ็นเอียงไปทางการอักเสบมากกว่าก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดโรคพวก autoimmune หรือว่าแพ้ภูมิตัวเองได้ซึ่งก็จะส่งผลไปยังระบบอื่นๆอย่างระบบผิวหนังเองเนี่ยก็ทำให้เกิดผื่นแพ้เกิดสิวอย่างที่เราเล่าไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันลามไปได้ถึงระบบประสาทหรือว่าระบบการเผาผลาญของเราเลย
อืม อาหารอะไรบ้างที่กระตุ้นสิว
อาหารที่ GI สูงน้ำตาลสูงแป้งขัดขาว นมวัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมนะพวกเนยชีส
อืม อืม
อาหารฟาสต์ฟู้ดของมันของทอดแล้วก็เนื้อแดงพวกนี้
อืม
กระตุ้นให้เกิดสิวได้ซึ่งอาหารแต่ละรูปแบบที่เราพูดมาเนี่ยเขาก็จะมีกลไกที่จะไปกระตุ้นการเกิดสิวเนี่ยแตกต่างกันอย่างพวกที่เป็นของทอดเนาะในพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวอาหารแปรรูปหรือว่าไขมันที่อยู่ในสัตว์เนี่ยพวกนี้จะให้กรดไขมันอิ่มตัวก็จะทำให้เกิด
อืม อืม
palmitate แล้วก็ไปกระตุ้นผ่าน mTOR pathway หรืออย่างเนื้อแดงเนี่ยก็ทำให้เกิดลิวซีนกรดอะมิโนที่ไปกระตุ้น mTOR pathway เหมือนกันหรืออย่างน้ำตาลอาหาร GI สูงเนี่ยก็จะไปกระตุ้นอินซูลินแล้วก็ไปเพิ่ม insulin growth factor 1แล้วก็ทำให้เกิดการผลิตน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเป็นพวกนมวัวผลิตภัณฑ์นมวัวทั้งหลายอันเนี้ยกระตุ้นได้2กลไกเลยก็คือผ่าน mTOR ด้วยแล้วก็ผ่านอินซูลินด้วย
คือมันก็ต้องมาสังเกตตัวเองอะเนาะว่าเราเป็นสิวจากสาเหตุอะไร อย่างคนที่เป็นสิวจากการที่กินนมวัวก็สามารถเปลี่ยนมากินนมพืชแทนได้นะ อย่างนมถั่วเหลืองเนี่ยเขาก็มีรายงานว่าเขาไปลดฮอร์โมนเพศชายที่เป็นตัวกระตุ้นสิวได้ แล้วโพรไบโอติกเนี่ยลดสิวด้วยกลไกอะไรเหรอ
ตัวโพรไบโอติกเนี่ยก็จะไปทำงานที่2กลไกหลักๆอย่างที่เราได้พูดไปเลยคือ1ไปลดการกระตุ้น Insulin Growth Factor 1 และ
อืม
2 ก็คือไปลดการแสดงออกของ mTOR ที่มีผลต่อการแสดงออกของฮอร์โมนแอนโดรเจนที่ทำให้น้ำมันเนี่ยมีการผลิตมากขึ้น
คืออย่างพี่อะกินนมไม่เป็นสิว กินน้ำตาลไม่เป็นสิว แต่กินชีสดันเป็นสิวรู้เลยอะไปต่างประเทศเนี่ยแบบอยู่อิตาลี2อาทิตย์อะรู้เลยว่าวันนี้กินชีสพรุ่งนี้สิวขึ้นตอนที่เป็นสิวจากการกินชีสเนี่ยสิวขึ้น pattern ไม่ใช่สิวปกติของพี่เป็นสิวที่ฐานไม่อักเสบมากแต่มีหัวหนองแล้วก็ขึ้นอยู่ไม่กี่จุดเนี่ย 3-4 จุดอย่างเงี้ยเป็นสิวขึ้นมาแบบแปลกๆเลยอย่างเงี้ยนะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิวจากการที่เรากินชีสแล้วกระตุ้นให้เกิดสิวดังนั้นถ้าคนที่เขาเป็นสิวจากการที่เขารู้ว่าเขากินอาหารอะไรแต่อาหารแต่ละตัวก็จะมีกลไกที่กระตุ้นสิวต่างกันแบบที่ปันบอกใช่ไหมดังนั้นถ้าจะต้องเลือกกินโปรไบโอติกอะอย่างพี่เป็นคนกินชีสใช่ไหมในวันที่เราแบบกินชีสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยการกินโปรไบโอติกที่มีกลไกมาลดการแสดงออกของ
ใช่
mTOR ก็น่าจะช่วยได้
ใช่
เป็น trick เล็กๆอะเนาะแต่ว่าจริงๆมันควรจะไปเลี่ยงอาหารกลุ่มนั้นแหละ ยกตัวอย่างโปรไบโอติกที่ช่วยเรื่องสิวบ้างอันไหนน่าสนใจ
ของต่างประเทศก่อนละกัน ถ้าแบบที่เคยเล่าเนอะก็คือของต่างประเทศเนี่ยเขาจะพูดได้ตรงๆเลย ชื่อตัวเนี้ยชื่อว่า Clear Acne Support มีโปรไบโอติกรวมทั้งหมดเนี่ยถึง 18,000 ล้าน CFU แต่สายพันธุ์หลักๆเลยมี 3 สายพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิว ก็คือ Lactobacillus acidophilus Lactobacillus plantarum แล้วก็ Lactobacillus rhamnosus ซึ่งจากรายงานเนี่ยทั้ง 3 สายพันธุ์เนี่ยเขาก็มีกลไกในการลดสิวเนี่ยทั้ง 2 กลไกอย่างที่เราเล่าไปเลย นอกจากนี้ในสูตรเนี่ยก็ยังมีตัว DIM ที่เป็นตัวช่วยปรับฮอร์โมนเนาะในบ้านเรายังไม่มีใช้ แล้วก็มีพวกกลุ่มไนอาซินาไมด์แล้วก็ zinc ที่ช่วยเสริมเข้ามา
อีกตัวที่น่าสนคือ Life Space ที่เป็นสูตร Acne Relief บวก Skin Rebalance อันนี้โปรไบโอติกไม่เยอะนะ 2,000 ล้าน CFU ต่อแคปซูล แต่มัน action แล้วไง มี Lactobacillus bulgaricus ที่มีงานวิจัยทางคลินิกว่าสามารถลดเชื้อ C. acne ที่เป็นสาเหตุของสิวได้ แล้วก็มีตัว Bifido กับ Lactobacillus อีกหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยที่มาปรับสมดุลจุลินทรีย์บนผิว อันนี้เสริมเกราะป้องกันผิวนะ มันก็จะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นเนาะ มี zinc มีแลคโตเฟอริน มีวิตามิน E วิตามิน C ที่มาช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวด้วย
ตัวถัดมาเป็นของไทยบ้างนะคะโบมิ 16.8 คือเขามีหลายสายพันธุ์แหละ แต่สายพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับสิวเลยเนี่ย ก็จะมี Lactobacillus acidophilus แล้วก็ Rhamnosus ที่เราเล่าไป ช่วยลด C. acne ลดการอักเสบได้ มี Lactobacillus reuteri Bifidobacterium breve แล้วก็ Bacillus coagulans ที่ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบที่ผิว เสริมวิตามินซีแล้วก็ zinc เนาะที่ช่วยได้ทั้งเรื่องภูมิเรื่องสิวเลย แล้วก็ตัวนี้เขามีความน่าสนใจคือเขามีเทคโนโลยีในการเคลือบ 4 ชั้นนะคะทำให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยสามารถอยู่รอดได้ถึงลำไส้เรา
อีกยี่ห้อของบ้านเราสีส้มๆอ่ะตัวโปรเทนโปรไบโอติกอันนี้ก็ทำมาเพื่อช่วยเรื่องสิวนะโปรไบโอติก 10,000 ล้าน CFU ก็หมื่นล้านอ่ะเนาะตัวช่วยเรื่องสิวอ่ะเหมือนกับโบมีเลย Lactobacillus acidophilus แล้วก็ตัว Lactobacillus rhamnosus มาลดเชื้อ C. acne เนาะตัวเสริมฤทธิ์ต้านการอักเสบผิวก็ใกล้กันนะแต่ว่าไม่มี Bacillus coagulans มี zinc oxide มาลดการอักเสบของสิวมาช่วยคุมมันแล้วก็มีตัวพรีไบโอติกเนาะที่มาทำให้เชื้อเนี่ยอยู่รอดได้ พี่เคยเจองานวิจัยว่าโพรไบโอติกเนี่ยนอกจากช่วยลดสิวแล้วอะยังช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวชุ่มชื้นด้วย อันนี้คือทำได้ใช่ปะ
ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าโพรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยในการสร้างเซรามายด์แล้วก็กรดไขมันที่สำคัญต่อประกันผิว ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น ลดการสูญเสียความชื้นนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น และการรับประทานโพรไบโอติกเนี่ยก็ยังมีผลในเรื่องของการสร้าง antimicrobial peptide หรือว่าเป็นเพปไทด์ที่แบบป้องกันเชื้อก่อโรคที่ผิวหนังได้
แล้วคนที่ถึงขั้นเป็นภูมิแพ้ผิวหนังเลยเงี้ยโพรไบโอติกช่วยได้ไหม
ช่วยได้เหมือนกัน มีงานวิจัยทางคลินิกหลายตัวเลยที่ยืนยันเรื่องนี้นะ โดยเฉพาะในเด็กลดการเกิด atopic dermatitis แล้วเขายังช่วยป้องกันสารที่ก่อภูมิแพ้ในอาหารได้ด้วย แล้วเขามีรายงานด้วยว่าในคุณแม่ที่มีการเสริมโปรไบโอติก Bifidobacterium breve แล้วก็ Bifidobacterium longum เนี่ยตั้งแต่ตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังคลอดเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดภูมิแพ้ในเด็กได้ แต่อันนี้นะต้องบอกก่อนว่าคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังเนาะก็ต้องได้รับการรักษาจากคุณหมอนะคะอย่าทิ้งการรักษา
กินไปควบคู่กันได้
ใช่
ยกตัวอย่างอาหารเสริมได้ไหม
กลุ่มนี้ยังเจอแต่ของต่างประเทศนะในไทยเรายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อย่างตัวแรกเนี่ยชื่อว่า Codex Eczema Prone
อ๋อชื่อตรงตัวมาก
ใช่นึกว่ายา เขามี Lactobacillus acidophilus แล้วก็ Lactobacillus rhamnosus ในการช่วยลดผดผื่นแล้วก็ฟื้นฟูผิวเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้น มี Bifidobacterium longum ในการเสริมการทำงานของปราการผิว แล้วก็ Lactobacillus paracasei ช่วยปรับภูมิคุ้มกันผิว แล้วก็ลดความไวที่ผิวได้ แล้วก็ยังมีพรีไบโอติกอย่างอินูลิน FOS ค่ะ เข้ามาช่วยเสริมการเจริญเติบโตของเชื้อตัวดี
อีกยี่ห้อที่น่าสนใจคือตัว Dermala Supplement to be ไม่รู้นะจับอะไรสีส้มหมดเลยช่วงนี้โปรไบโอติกเนี่ยมี 6.25 พันล้าน CFU มีตัว Bifidobacterium lactis มาช่วยลดความรุนแรงของโรคผิวหนังอักเสบ มี Bifidobacterium longum นะนี่ก็มาเสริมเกราะป้องกันผิวลดการอักเสบเนาะแล้วก็มีเชื้ออีกหลายตัวเลยที่มาเน้นปรับสมดุลลดการอักเสบโดยการทำงานผ่านกับ skin axis นี่แหละทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น จุดเด่นเลยเขาใช้พรีไบโอติกที่ชื่อว่า Pre4Pro ที่เขาวิจัยมาแล้วว่ามาช่วยเสริมการทำงานของเชื้อโพรไบโอติกได้ โปรไบโอติกนอกจากจะช่วยลดสิวลดผดผื่นแล้วช่วยเสริมการทำงานเกราะป้องกันผิวให้ผิวชุ่มชื้นแข็งแรงแล้วเนี่ยในแง่ของผิวช่วยอะไรได้อีกบ้าง
ลดริ้วรอย อันนี้มีงานวิจัยแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเขามีงานวิจัยว่าการรับประทานโปรไบโอติกเนี่ยช่วยลดการสลายคอลลาเจน ยับยั้งการอักเสบ แล้วก็กระบวนการแก่ชราของผิวได้ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVB แล้วก็ลดการเกิดภาวะ oxidative stress หรือว่าอนุมูลอิสระที่มากเกิน จากงานวิจัยทางคลินิกนะคะที่เขาให้กิน Lactobacillus plantarum เนี่ยเป็นเวลา 12 สัปดาห์เนี่ยก็พบว่าอาสาสมัครเนี่ยมีผิวที่ชุ่มชื้นมากขึ้น ความยืดหยุ่นดีขึ้น แล้วก็ความลึกของริ้วรอยเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ยกตัวอย่างหน่อยยี่ห้อไหนดี
แนะนำของนอก Code 8 Skin Probiotic มีโปรไบโอติก 50,000 ล้าน CFU มี Bifidobacterium longum และ Bifidobacterium breve ช่วยเสริมกลไกในการช่วยป้องกัน photoaging ริ้วรอยที่เกิดจากแสงแดด โดยไปเสริมความแข็งแรงของผิว แล้วก็ลดการอักเสบ มี Lactobacillus paracasei ตัวนี้ก็ช่วยฟื้นฟูผิวจากแดดได้เหมือนกัน แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย มี Bifidobacterium coagulans ตัวนี้ก็ช่วยลดความเสื่อมของผิว ป้องกันผิวแก่ก่อนวัย แล้วก็ Lactobacillus plantarum เพิ่มระดับเซรามายเสริมความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็มีเสริมในเรื่องของไฟโตเซรามายและก็วิตามินซีด้วย
อีกยี่ห้อสีชมพูแล้วนะเนี่ย Lactofit โปรไบโอติกไม่เยอะ 1,000 ล้าน CFU ต่อซอง คือถ้าเป็นโปรไบโอติกที่มันเฉพาะทาง เชื้อมันจะไม่ได้เยอะมากเนาะเขาจะไม่ได้เล่นปริมาณเชื้อเยอะแบบของไทยอะแต่ว่าเล่นตัวที่มีกลไกที่ไปช่วยเรื่องนั้นโดยตรงเลย ใช้ Lactobacillus paracasei ที่มีงานวิจัยว่าก็มาฟื้นฟูผิวที่เกิดจากการทำร้ายของ UVB นะก็จะให้คล้ายกับที่ป่านพูดไปสูตรเมื่อสักครู่ มี Bifidobacterium longum เนี่ยที่มาฟื้นฟูความเสียหายของผิวที่เกิดจากรังสี UVA เพราะฉะนั้นได้ทั้ง UVB UVA เลย มีพรีไบโอติกที่มาเสริมให้เชื้อเขายังมีชีวิตใช่ไหมแล้วก็มีคอลลาเจนเพปไทด์กับไฮยามาด้วย เพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาโดยตรงอ่ะเพื่อช่วยพวกเรื่องของริ้วรอยโดยเฉพาะเลย ถ้าเราอยากได้โปรไบโอติกแต่ว่าไม่อยากจะเริ่มจากการกินอาหารเสริม กินอาหารแทนอย่างเงี้ยปันแนะนำเป็นกินอะไรดี
ง่ายสุดเลยก็คือโยเกิร์ต แต่ว่าก็ต้องเลือกนะ เอาที่มีโพรไบโอติกส์ด้วย เขาก็จะ label ไว้ที่ฉลากเนาะ
ว่ามีโปรไบโอติกอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือโยเกิร์ตเนี่ยไม่ได้มีโปรไบโอติกอยู่ทุกตัวโยเกิร์ตมันเกิดจากหัวเชื้อที่ใช้ในการทำโยเกิร์ตแต่ว่าบางยี่ห้อสมัยเนี้ยเขาก็จะมี plus ผสมโปรไบโอติกเข้าไปก็ลองดูตัวเชื้อดีๆก่อนกิน
ตัวต่อมากินยากหน่อยคือนัตโตะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแหล่งของโพรไบโอติกเหมือนกันนะคะ เขามี Bacillus subtilis ตัวนี้จะช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆในลำไส้นะคะ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตามธรรมชาติ ต่อมาก็คือกิมจิ ตัวนี้ก็โปรไบโอติกเยอะเหมือนกัน ช่วยสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะทำให้ระบบย่อยอาหารรวมถึงระบบอื่นๆที่มีผลพวงจากลำไส้เนี่ยนะดีขึ้น การขับถ่ายดีขึ้น การขจัดของเสียออกจากร่างกายทำได้ดี
แต่กิมจิถ้าเป็นแบบกิมจิต้มกิมจิผัดที่ผ่านความร้อนเนี่ยก็ไม่รอดแล้วเนาะ
<laughs> ตัวสุดท้ายอะโวคาโดเพิ่งมีรายงานเมื่อไม่นานมานี้เองนะว่าถ้ากินอะโวคาโดต่อเนื่องกัน 12 สัปดาห์เนี่ยเขาจะพบว่าในลำไส้เนี่ยมีความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่มากขึ้น โดยเฉพาะโปรไบโอติกที่สามารถผลิต short chain fatty acid นะสารพวกนี้มันก็จะไปช่วยในการลดการอักเสบได้
สุดท้ายละข้อควรระวังหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่ส่งผลต่อเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เรา
เรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คืออาหาร เวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยก็แนะนำให้ทานพวกไฟเบอร์เยอะๆ ผักผลไม้ธัญพืชต่างๆนะ แล้วอาหารที่ควรเลี่ยงก็อย่างที่เราบอกไปน้ำตาล การรับประทานอาหารรสจัดพวกแบบอาหารเผ็ดมากๆ หรือว่าอาหารเค็มโซเดียมสูงจะไปมีผลลดจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อย่างกลุ่มแลคโตบาซิลัสก็จะทำให้สมดุลเนี่ยเสียได้ นอกจากอาหารดีแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นลำไส้นะคะ เพราะว่าเขามีรายงานว่าคนที่ไม่ค่อยขยับอยู่เฉยๆเนี่ยจะมีความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่น้อยกว่า ถัดมาคือการนอนหลับการพักผ่อนให้เพียงพอนะ แล้วก็เรื่องของความเครียดก็จะต้องลดลง เพราะว่าอันเนี้ยก็มีผลกับจุลินทรีย์ในลำไส้โดยตรง สุดท้ายก็คืออย่ากินยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ กินแบบออกฤทธิ์กว้าง ซื้อของแบบขอตัวแพงสุดอย่างเงี้ย ก็จะทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราตาย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโพรไบโอติกที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิววันนี้นะหวังว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะได้ประโยชน์กันนะคะอย่าลืมนะใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนของ GURUCHECK Academy นะคะสามารถลงทะเบียนเรียนได้นะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้ส่วนใครที่อยากจะผลิตอาหารเสริมสกินแคร์นะคะก็อย่าลืมเข้ามาพัฒนาสูตรกับเราได้ค่ะคลิปหน้าอยากให้กุริยาหม่องแล้วก็น้องป่านไปหางานวิจัยไปหาเทรนด์อะไรมาพูดคุยอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วสวัสดีค่ะ